เอาไม้ค้ำเนี่ยมันค้ำไม่อยู่นะคะ มันจะลื่น เนี่ย มันจะลื่นอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้ก็เดินมาค่ะ ทางลงเมื่อกี้นี้มีแต่น้ำแข็ง โหเดินยากมากเลย ก็เลยอยากจะถ่ายน้ำแข็งให้เพื่อนชมว่ามันเดินยากมากเลยค่ะ เนี่ยมีแต่น้ำแข็งนะคะ เขาเอากรวดมาโรยแล้ว แต่มันก็จมลงในน้ำแข็ง เพราะว่าเวลาน้ำแข็งมันเป็นน้ำแล้วกรวดมันก็จะจม พอมันเย็นกลับมาคืนกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วกรวดมันก็อยู่ข้างล่างเลยค่ะ กรวดที่อยู่ข้างบนก็ยังมีอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเดินได้หน่อย แต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามันจะคือกรวดโผล่เป็นบางที่เท่านั้นเองค่ะ ที่จะให้เดินง่ายนะคะ ก็ต้องกลับมาเดินตรงไหนที่มันเป็นหญ้า เพราะว่าหญ้ามันจะเกาะรองเท้าเราเอาไว้ค่ะ แต่บางครั้งก็ไม่มีหญ้านะคะ ถ้าไปเดินบางสถานที่ไม่มีหญ้าอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นทางเล็กมากเลย มันอยู่ที่ว่าเราจะเดินตรงไหน นี่ขนาดเป็นหญ้านะคะ เนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าน้ำแข็งลื่นมากเลยค่ะ มันเป็นกระจก เนี่ยลื่นมากเลย เอาไม้ค้ำเนี่ยมันค้ำไม่อยู่นะคะ มันจะลื่น เนี่ย มันจะลื่นอย่างเงี้ย แล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เลย ลื่นขนาดนี้เลยช่วยอะไรไม่ได้เลย เนี่ยต้องระวังเลย เพราะว่าล้มไปแล้วค่ะ ปีนี้ล้มไปแล้วต้อง2 รอบ แล้วก็ส่วนคุณลุงนั้นล้มกำลังดามขาอยู่ นี่ก็ได้2 อาทิตย์แล้วก็ยังเจ็บปวดอยู่เลย ยังดามขาอยู่เลยค่ะ ก็บอกเพื่อนๆว่าวันนี้นะบรรยากาศโอเคค่ะ บรรยากาศใช้ได้ไม่หนาวจัด คือไม่ลบไม่บวกค่ะ มันอยู่ระหว่างศูนย์ ระหว่างศูนย์นี้อันตรายที่สุดเลย เพราะว่าระหว่างศูนย์นี้มันจะเป็นน้ำแข็งที่เย็น มันจะลื่นสุดๆค่ะ ระหว่างศูนย์จะลื่นสุดๆ แต่ถ้าบวก1น้ำแข็งก็จะไม่ลื่นเท่าไหร่ เนี่ยถึงขนาดหญ้าแท้ๆนะเนี่ยเดินไปก็ต้องสำรวจไปนะคะ มันลื่นมันเป็นเงาเลยอ่ะ <laughs> ต้องดูอย่างดี เพราะว่าเราก็ไม่ชำนาญในการเดินบนน้ำแข็งหรือว่าไม่ได้เล่นสเก็ตค่ะ คนไหนเล่นสเก็ตเขาก็จะเดินชำนาญกว่า เพราะว่าเขาจะรู้หลัก อันนี้ก็เดินตรงหญ้านะคะ ถึงจะเดินตรงหญ้าก็จริง แต่ก็เดินช้าๆค่ะ เพราะว่ามันมีแต่น้ำแข็งนะมันลื่นไปหมดเลย แล้วก็จะต้องเหยียบตรงไหนที่มันเป็นยอดหญ้า มันจะได้เกาะรองเท้าเราเอาไว้ เนี่ยค่ะ โอ้โห อันตรายมากเลย เนี่ยหูเดินยากมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้ไม่มียอดหญ้าโผล่เลยอ่ะ <laughs> ถนนลื่น แล้วคนจะล้มเข้าโรงพยาบาลกันทุกปีเลย โอ้โหมาเดินไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยก็จะพยายามเดินเข้าไปตรงไหนที่มันมีหญ้า เนี่ยมาอยู่เมืองนอกก็ไม่ใช่ว่ามันจะสะดวกสบายเสมอไป มันก็มียากมั่งลำบากมั่งปนกันไปค่ะ ส่วนหน้าหนาวนี้บางคนนะไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ โดยเฉพาะคนแก่ ไม่ออกจากบ้านเลยเขาจะขังอยู่ข้างในเพราะมันออกไม่ได้ แต่ถ้าวันไหนคือถนนโผล่ไม่มีหิมะท่วมหรือว่าปกคลุม คนแก่เขาก็จะออกมาซื้อข้าวซื้อของหรือว่ามาสูดอากาศข้างนอกบ้าง แต่ไม่ได้ออกมาเดินไกลๆอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเดินในเมือง เดินตรงไหนที่มีคนเยอะๆหน่อย เกิดมีอุบัติเหตุหรือว่าหกล้มอะไรเงี้ยก็จะมีคนเห็นหรือว่าคนช่วยค่ะ คนนอร์เวย์นี่เขาขยันเดินนะคะ เขาขยันเดินเขามาเดินกับเด็กคนไหนมีเด็กก็มาเดินกับเด็ก คนไหนมีหมาก็มาเดินกับหมาค่ะ เป็นการตากอากาศหรือว่าไม่ใช่ตากอากาศแล้วเป็นการสูดลมบริสุทธิ์ตอนเช้านะคะ นี่ก็เป็นสวนหย่อมนะคะ บรรยากาศของชาวนอร์เวย์วันนี้ค่ะ เป็นสวนหย่อม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมและเป็นสนามเด็กเล่น ข้างแม่น้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหมูเด้ง สวนสัตว์ <laughs> สวนสัตว์หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เนี่ยค่ะหมูเด้ง หมูเด้งเนี่ยมันไม่เด้งเหมือนหมูเด้งที่เมืองไทยละค่ะ หมูเด้งที่นี่มันเป็นหมูหิน ถ้าหมูจริงมันก็จะอยู่ข้างในค่ะ มันอยู่ข้างในบ้าน มันอยู่ข้างนอกไม่ได้เพราะว่ามันหนาว แต่หมูเด้งเนี่ย หมูเด้งที่เขาปั้นเอาไว้เนี่ย มันก็หนาวอยู่นะคะ ไปจับมันเย็นเจี๊ยบเลย ร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาว แต่มันไม่พูดอะไร ไม่เอะอะอะไร มันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย เออ <laughs> เนี่ย น่ารักทุกตัวเลย น่ารักทุกตัวเลยเนี่ย แล้วตอนกลางวัน หรือว่าตอนเย็นตอนเลิกงานหรือว่าวันหยุดในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นมานั่งบนหลังเขาค่ะ แล้วหลังเขาเนี่ยจะเลี่ยมจะเงาเป็นมันอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะว่าเด็กๆเขาชอบ <laughs> ไม่มีชีวิตชีวาแต่เขาก็ชอบเล่น <laughs> เนี่ยค่ะ บรรยากาศกลางเมือง และตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปอีกที่หนึ่ง ตรงนี้มันเป็นสนาม หรือว่าสวนหย่อมให้คนนอนตากอากาศ ตากแดดตากลมค่ะ หน้าร้อน แล้วก็จะให้อาหารเป็ดไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย เพราะว่า มันจะเป็นขี้เป็ดหรือว่าขี้นกนะคะ มันจะมาขี้ใส่แล้วมันทำให้สกปรกแบคทีเรียมันขึ้น เขาเลยห้าม แต่ก็ยังเห็นบางคนให้อาหารอยู่ แต่บอกเขาไม่ได้ค่ะ เขาก็จะต้องรู้เอง ความจริงก็น่าจะมีป้ายมาบอกนะคะ ว่าห้ามให้อาหารสัตว์ เขาจะได้รู้ เพราะว่าทุกคน เขาไม่เห็นป้าย เขาไม่เห็นป้ายทุกคนนะคะ คือ ไม่ทุกคนที่รู้ว่าห้ามให้อาหาร แต่ถ้าเขาเห็นป้ายเขาก็จะให้ความเคารพ เขาก็จะไม่ให้อาหารตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นที่กว้างนั่งเล่นฝั่งแม่น้ำตรงนี้ก็สร้างใหม่ ว่าใหม่ก็ใหม่นะคะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่แม่เพ็ญมานะ ยังไม่มีตรงนี้เลยค่ะ มีแต่ถนนแล้วก็ฝั่ง ตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้ถ่ายอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแม่น้ำ ทีนี้เขาเอาทรายมาถมเอาดินมาถมเอาหินมาถม ทำเป็นสวนหย่อม แล้วแม่น้ำก็จะแคบเข้าไปอีกค่ะ เมื่อก่อนนี้แม่น้ำกว้างใหญ่กว่านี้อีก ตอนนี้แคบมากเลย ไปค่ะ ยังไม่ถึงจุดหมายเลยนะคะเนี่ย โอ้โหดู มาถ่ายน้ำแข็งให้ดู ดูสิคะเพื่อนๆเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆทุกคน เดินต้องระวังมากๆเลยนี่ โห อันตรายมากเลย เนี่ย คนนอร์เวย์นี่แหละล้มดี เพราะว่าคนนอร์เวย์เยอะกว่าคนไทย แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเยอะกว่าคนไทยอีก คนไทยเขากลัวเขาไม่กล้าเดิน <laughs> ไม่กล้าเดินหากมีธุระอะไรก็ต้องเดินนะคะ หลีกเลี่ยง เท่าที่หลีกเลี่ยงได้ ถ่ายให้ดูค่ะ โหย อันตรายมากๆเลย เดินข้างนอกนี้จะต้องใส่รองเท้าที่ เป็นกระจับนะคะ ให้มันเกาะน้ำแข็งเลยค่ะ